สวัสดีครับ เมื่อช่วงเวลาที่ผ่านมา ผมเคยเจอเรื่องน่ากลัวอยู่ครั้งหนึ่ง ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น เป็นการเจอแบบที่ไม่คาดคิด แล้วก็ไม่ทันตั้งตัวมาก่อน จนทำให้ผมต้องจดจำแบบไม่มีวันลืม เอาเป็นว่า ผมอยากให้คุณผู้ฟังทุกท่าน ลองรับฟังเรื่องนี้ดูนะครับ ย้อนกลับไปในตอนนั้น เมื่อในอดีตที่ผ่านมา ผมทำงานเป็นช่างเทคนิค อยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่ง ซึ่งในสายงานของผมนั้น จะมีหน้าที่คอยดูแลลูกค้า สนับสนุนด้านงานขายเครื่องจักร คอยดูแลด้านเทคนิคต่างๆ รวมถึงต้องคอยจัดงานอบรม เพื่อแนะนำการใช้งานให้กับลูกค้าทำให้งานของผมนั้น ไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ที่ออฟฟิศ แต่จะต้องคอยออกไปต่างจังหวัด ทั้งขึ้นเหนือลงใต้ ต้องขับรถออกไปหลายร้อยกิโล แล้วก็ต้องนอนค้างต่างจังหวัดเป็นประจำ ในตอนที่เกิดเรื่องขึ้นตอนนั้น ก็เป็นประจำเหมือนเช่นเคย ที่ผมต้องไป support งานที่ต่างจังหวัด ซึ่งจังหวัดที่ต้องไปในครั้งนั้น ก็คือจังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นจังหวัดที่ไกลที่สุด ที่บริษัทได้ขายเครื่องจักรให้กับเขา และด้วยความที่ลูกค้าที่จังหวัดนั้น เพิ่งซื้อเครื่องจักรไปได้ไม่นาน ผมก็เลยยังไม่เคยไปมาก่อน แล้วก็ประจวบเหมาะกับจังหวะที่ว่า โดยปกติแล้ว ผมจะมีลูกน้องอยู่คนหนึ่ง ที่ออกไปทำงานด้วยกันอยู่เป็นประจำ แต่ทว่าในตอนนั้น ลูกน้องของผมเพิ่งแต่งงาน แล้วภรรยาก็คลอดลูกพอดี ก็เลยขอลาไปประมาณ 2-3 อาทิตย์ ตอนนั้นก็เลยเหลือผมแค่คนเดียว ที่จะต้องออกไปทำงาน ด้วยความที่ไม่อยากให้เสียงาน ผมก็เลยคิดว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะทำงานคนเดียวไปก่อน เพราะถ้าหากจะให้รอ 2-3 อาทิตย์ ลูกค้าก็คงจะรอไม่ไหวทำให้ในตอนนั้น งานที่จะต้องไปเชียงราย ผมก็เลยขับรถออกไปคนเดียว วันที่ออกไปนั้น ผมขับรถกระบะของบริษัทออกไป แต่หลังจากที่ขับออกไปได้ไม่นาน ทางหัวหน้าก็โทรมา แล้วก็บอกกับผมว่า ยศ ตอนที่ขับขึ้นไป แวะไปเส้นลำปางก่อนได้ไหม อยากให้แวะไปหาลูกค้า ที่โรงงานลำไยอบแห้งก่อน เขาซื้อเครื่องไปตั้งแต่ปีที่แล้ว ยังไม่เคยเข้าไปสวิตให้เขาเลย ได้ครับหัวหน้า ไม่น่าจะมีอะไรมาก เดี๋ยวผมแวะเข้าไปดูให้ หลังจากที่คุยกับหัวหน้า ผมก็รับปาก เพราะเพียงแค่เข้าไปดู ถ้าหากเครื่องไม่เสีย ก็แค่เข้าไปตรวจเช็คเล็กๆน้อยๆ แล้วก็กลับออกมา วันนั้นผมก็ขับรถไป ไม่ได้คิดอะไรมาก จนกระทั่งไปถึงปั๊มปั๊มหนึ่ง ผมก็แวะ แล้วก็ลงไปเข้าห้องน้ำ ลงไปหาซื้อกาแฟ แต่ก็ปรากฏว่า ในวันนั้น หลังจากที่ออกจากปั๊มมา แล้วก็ขับรถอยู่บนไหล่ทาง ผมก็เหลือบไปเห็นคุณยายคนหนึ่ง ท่าทางดูน่าสงสาร กำลังยืนโบกรถอยู่ข้างถนน ซึ่งลักษณะของยายคนนั้น ก็น่าจะอายุประมาณสัก 6-70 สะพายกระเป๋าผ้าเล็กๆคล้ายๆกับคนงาน เหมือนกับกำลังจะกลับบ้าน หรือจะไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ซึ่งหลังจากที่เห็นแบบนั้น ผมก็เกิดความสงสาร ก็เลยไปจอดอยู่ข้างหน้าของยาย แล้วก็ถามกับยายว่า ยายจะไปไหน ทำไมถึงมาโบกรถข้างถนนใหญ่ เที่ยวรถวิ่งกันเร็ว แล้วก็มี10 ล้อ วิ่งกันมากมายแบบนี้ และหลังจากที่ผมถามออกไป สิ่งที่ยายบอกครับ ยายได้บอกกับผมว่า ยายจะไปเชียงราย อยากจะกลับไปหาลูกหลาน แต่ยายไม่รู้จะไปยังไง จะโบกให้ใครไปส่ง ก็ไม่มีใครจอดรับยายเลย ยายจะไปเชียงรายเหรอ งั้นก็พอดีเลย ผมก็จะไปเชียงรายเหมือนกัน งั้นยายไปกับผมก็ได้ หลังจากที่ผมถามยายแบบนั้น ผมก็คิดเลยครับ ว่าอะไรจะพอดีขนาดนั้น ที่ผมกำลังจะไปเชียงรายพอดี แล้วก็คิดว่า ไหนๆผมก็ขับรถบริษัท แล้วผมก็มาคนเดียว ค่าน้ำมันบริษัทก็จ่าย ถ้าจะให้ยายติดรถไปด้วยสักคน ก็คงไม่เป็นอะไร ถึงตอนนั้น แม้จะกลัวมิจฉาชีพ แต่จากอายุของยาย ที่น่าจะประมาณ 6-70 แล้วก็มาคนเดียว มาพร้อมกับกระเป๋าเสื้อผ้า แกก็คงไม่ใช่อะไรแบบนั้น ซึ่งหลังจากที่ยายแกพยักหน้า ผมก็เลยปลดล็อกประตูให้ยายขึ้นมา ให้แกเอาของวางไว้ที่แคปด้านหลัง แล้วก็ขับรถออกมากับแก ตลอดทางที่ไปนั้น ยายแกก็ไม่ได้ทำอะไรครับ ได้แต่นั่งรถไปเฉยๆ หันมาพูดคุยกับผมบ้างเล็กน้อย แต่ก็มีสิ่งหนึ่ง ที่ผมรู้สึกไม่ชอบ แล้วก็รู้สึกเวียนหัวนิดๆ เพราะเหมือนกับว่าตัวของแก จะมีกลิ่นน้ำอบ หรือว่ากลิ่นแป้งอะไรสักอย่าง ที่ถึงแม้ว่าจะเป็นกลิ่นที่หอม แต่ด้วยความที่ผมเป็นภูมิแพ้ ก็เลยรู้สึกคันจมูกขึ้นมา ในขณะที่ผมขับรถไปเรื่อยๆกำลังคิดอะไรอยู่เพลินๆ แต่แล้วก็มีสิ่งหนึ่ง ที่ผมเพิ่งนึกขึ้นมาได้ แล้วก็ลืมไปสนิท นั่นก็คือว่า ผมไม่ได้จะขับรถไปเชียงรายโดยตรง แต่จะต้องแวะไป service งาน ที่จังหวัดลำปาง จะต้องแวะทำงานที่นั่นก่อน แล้วถ้าหากว่าผมพายายเข้าไป โดยที่แม้แต่ตัวของผมเอง ก็ยังไม่รู้เลยว่ายายเป็นใคร แล้วถ้าหากลูกค้าเห็น ก็อาจจะดูไม่ดี ไม่มีความเป็นมืออาชีพ แล้วก็จะถูกร้องเรียนไปถึงบริษัท ตอนนั้นเมื่อผมขับไป ผมก็พยายามคิดหาวิธีครับ แล้วก็คิดขึ้นมาได้ว่า ด้วยความที่ตอนนั้น ผมมีป้าอยู่คนหนึ่ง อยู่ที่จังหวัดลำปาง เป็นพี่สาวแท้ๆของแม่ของผมเอง ผมก็เลยคิดว่า เดี๋ยวจะแวะเข้าไปหาป้าก่อนดีกว่า แวะเข้าไปเยี่ยมท่านสักพักหนึ่ง แล้วก็อาจจะฝากยายเอาไว้ ในวันนั้น เมื่อขับไปถึงตัวจังหวัดลำปาง ผมก็เลยหันไปบอกกับยายว่า เดี๋ยวยายไปนั่งรอที่บ้านป้าของผมก่อน เดี๋ยวผมจะรีบออกไปทำงาน แล้วจะกลับมารับยายอีกที ตอนนั้นยายก็ไม่ได้ว่าอะไร โดยที่ยายก็ยิ้ม แล้วก็พูดกลับมาว่า แค่ผมมาส่งยาย ให้ยายติดรถมาด้วย ยายก็ดีใจมากแล้ว หลังจากนั้นผมก็ขับรถไปเรื่อยๆ ซึ่งในวันนั้น ผมไปถึงจังหวัดลำปางประมาณ6 โมงเย็น ก่อนจะตรงเข้าไปที่บ้านของป้าในทันที ซึ่งหลังจากที่พักกินน้ำกินท่า ผมก็เลยบอกกับป้าว่า ผมรับยายแกติดรถมา บ้านยายแกอยู่เชียงราย เดี๋ยวผมจะออกไปทำงานให้ลูกค้าก่อน แล้วเดี๋ยวดึกๆผมจะรีบกลับมา จะกลับมารับยายไปอีกที ไม่เป็นไร ไปเถอะ เสร็จเมื่อไหร่ก็กลับมารับ เดี๋ยวพี่หาข้าวหาน้ำให้ยายกินเอง ที่บ้านมีน้ำพริกอยู่ ยายแกน่าจะชอบ ในตอนนั้น ลูกสาวของป้า ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องกับผม ที่สนิทกับผมมาตั้งแต่เด็กๆและมีอายุมากกว่าผมประมาณหนึ่ง แกก็บอกว่า ไม่มีปัญหา เดี๋ยวจะดูแลยายให้ เดี๋ยวจะหาข้าวหาน้ำให้ยายกิน เสร็จเมื่อไหร่ก็ค่อยกลับมา หลังจากนั้น ผมก็เลยยกมือไหว้ แล้วก็รีบออกไปหาลูกค้าแต่ก็ปรากฏว่า ทางที่เข้าไปหาลูกค้านั้น มันอยู่ในสวนที่ค่อนข้างลึก รอบข้างมีแต่สวนลำไย เส้นทางค่อนข้างทุลักทุเล และหลังจากที่ผมขับเข้าไป ก็ปรากฏว่า อยู่ๆโทรศัพท์ก็กลับไม่มีสัญญาณ แล้วผม ก็หาโรงงานของลูกค้าไม่เจอ ตอนนั้นก็มืดแล้วครับ ซึ่งผมก็คิดว่า ถ้าแบบนี้ลำบากแน่ๆ แล้วผมก็พลาดเอง ที่ไม่ถามทางมาให้ชัวร์ ทำให้ในคืนนั้น ผมก็เลยต้องตัดสินใจ ขับรถกลับออกมาตรงที่มีสัญญาณ แล้วก็โทรเข้าไปหาลูกค้า เพื่อจะถามเส้นทางอีกที แต่หลังจากที่โทรไป ก็เป็นเรื่องเลยครับ ปรากฏว่า ทางที่ผมขับเข้าไปนั้น แล้วก็เสียเวลาไปเป็นชั่วโมง เป็นเส้นทางที่ผิด และหลังจากที่ลูกค้า บอกเส้นทางใหม่ให้มา ผมก็เลยต้องขอโทษเลยครับ เพราะระยะทางค่อนข้างไกล แล้วก็เลยต้องบอกกับเขาว่า วันนั้นน่าจะดึกเกินไป ผมเกรงใจที่จะให้เขารอ แล้วก็น่าจะเข้าไปไม่ทันแล้ว ถึงตอนนั้น แม้ว่าลูกค้าจะไม่ว่าอะไร แต่ก็กลายเป็นผมที่ผิดแผน ที่จากที่คิดว่า หลังจากทำงานที่ลำปางเสร็จ ก็จะขับรถไปต่อที่เชียงราย จะไปหาที่พักนอนแถวๆนั้น แต่ก็กลับกลายเป็นว่า ผมจะต้องหาห้องพักอยู่ที่นี่ เพื่อที่จะเข้าไปหาลูกค้าในตอนเช้า และเมื่อต้องทำแบบนั้น ก็เป็นเรื่องแล้วครับ ที่ผมฝากยายไว้ที่บ้านของป้า ก็เลยต้องยอมเสียมารยาทโทรไปหาลูกพี่ลูกน้อง ว่าคืนนี้ผมติดงาน กลับไปไม่ทันแล้วจริงๆ ก็เลยอยากจะขอฝากยาย นอนที่นั่นด้วยสักคืนหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวในตอนเช้า หรือว่าตอนสายๆ หลังจากที่เสร็จงาน ผมจะรีบเข้าไปรับยายในทันที หลังจากที่ผมโทรไปแบบนั้น ลูกพี่ลูกน้องของผม ก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะว่าบ้านของป้าตรงนั้น ก็เป็นบ้านสวนหลังใหญ่ มีห้องนอนอยู่หลายห้อง มีที่ให้นอนมากมาย ผมก็เลยบอกกับเขาว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะซื้อขนมเข้าไปฝาก ซึ่งพี่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร ได้แต่หัวเราะ แล้วก็บอกว่า มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน จนในตอนเช้า ผมรีบตื่นตั้งแต่ตี 5เข้าไปถึงโรงงานของลูกค้าประมาณ 7 โมง ซึ่งหลังจากที่ service ทำอะไรให้ลูกค้าเสร็จ ก็ใช้เวลามากกว่าที่คาดการทำให้ผมออกมาจากโรงงานของลูกค้า ในช่วงเวลาประมาณ 11 โมง ในวันนั้น หลังจากที่ขับรถออกมา ก็มาถึงบ้านของป้า ประมาณเที่ยงกว่าๆแต่ในตอนที่มาถึงนี่แหละครับ ผมก็พบว่า ผมเห็นยายคนที่ผมพามา นั่งรออยู่หน้าบ้าน โดยที่นั่งอยู่แค่คนเดียว และเมื่อผมลงรถไป ผมก็ไม่เห็นป้า ไม่เจอลูกพี่ลูกน้อง เข้าไปหาในบ้านก็ไม่เจอ และด้วยความรีบ กลัวว่าจะไปถึงเชียงรายเย็น ผมก็เลยเอาขนมวางไว้ที่หน้าบ้าน แล้วก็รีบรับยายขึ้นรถ แล้วก็ขับออกมา ตอนนั้นหลังจากที่ออกจากลำปาง ซึ่งถ้าจำไม่ผิด ก็น่าจะแถวแถวอำเภอแม่พริก กำลังจะเข้าสู่จังหวัดแพร่ ก็ปรากฏว่า ในตอนนั้นเองครับ อยู่ๆลูกพี่ลูกน้องของผม ที่เป็นลูกของป้า ก็โทรเข้ามา ด้วยน้ำเสียงที่กลัวประมาณหนึ่ง ก่อนที่จะบอกบางอย่างกับผม และสิ่งที่เขาบอกครับ เขาได้บอกว่า เอาอะไรมาฝาก ทำไมถึงทำกันแบบนั้น แล้วไม่รู้จริงๆเหรอ ว่าคนแก่คนนั้นมันเป็นผี หลังจากที่ได้ยินแบบนั้น ผมทั้งงง ทั้งตกใจเลยครับ ว่าทำไมลูกพี่ลูกน้องของผม ถึงพูดอะไรแบบนั้น และเมื่อหันไปมองหน้ายาย ยายก็ยังนั่งอยู่ปกติ ไม่ได้เป็นผี ไม่ได้มีอาการที่แปลก หรือเป็นสิ่งที่น่ากลัวอะไรทั้งนั้น ตอนนั้นผมก็เลยบอกว่าโอเค ก่อนที่จะวางโทรศัพท์ไป แล้วก็ขับรถไปต่อ พร้อมกับความงง และความไม่เข้าใจหลายๆอย่าง จนกระทั่งไปถึงพะเยา ผมก็เกิดง่วงขึ้นมา ก็เลยจอดแวะพักที่ปั๊ม เพื่อจะเข้าห้องน้ำ แล้วก็เข้าร้านสะดวกซื้อ เพื่อไปหาซื้อกาแฟ แต่ในตอนที่จะลงไปเข้าห้องน้ำ ผมก็หันไปถามยายครับ ว่ายายอยากจะลงไหม แต่ยายก็บอกว่าไม่ลง ผมก็เลยติดเครื่อง เปิดแอร์เอาไว้ แล้วก็ล็อกรถเอาไว้ให้แก จนหลังจากที่เข้าห้องน้ำเสร็จ ผมก็เดินเข้าไปร้านสะดวกซื้อ เข้าไปซื้อกาแฟออกมา และเมื่อเดินกลับมาถึง ก็ปรากฏว่า ผมเห็นยายแกลงมาจากรถ แล้วก็ไปยืนอยู่ที่หน้าแผงลอตเตอรี่แผงหนึ่ง ซึ่งจากที่เห็นก็คือว่า ยายแกไม่มีเงินจ่ายแน่ๆ ผมก็เลยเดินเข้าไป แล้วก็ปรากฏว่า ยายแกหยิบลอตเตอรี่มาแล้วคู่หนึ่ง ดึงหลุดออกมาจากแผงแล้ว ผมก็เลยต้องจำใจ ควักเงินจ่ายแทนให้ยายไป และสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น ผมเริ่มรู้สึกแปลกแล้วครับ รู้สึกไม่โอเค เพราะการที่ผมรับยายมา ก็ทำให้ผมมีปัญหาหลายอย่าง ทั้งไปทำงานไม่ทัน ทั้งทำให้ญาติเดือดร้อน แล้วก็ยังมาซื้อของไม่มีประโยชน์ ให้ผมต้องมาจ่ายเงินแทน วันนั้นก็ช่างมันครับ ผมพยายามไม่คิดอะไร แล้วก็ขับรถไปต่อ จนกระทั่งถึงในเย็นวันนั้น ที่ฟ้าเริ่มมืดแล้ว แล้วก็กำลังจะเข้าไปถึงจังหวัดเชียงราย ก็ปรากฏว่า ในตอนนั้น ลูกพี่ลูกน้องของผมก็โทรเข้ามาอีก แล้วก็ถามกับผมว่า ยายแกลงไปแล้วหรือยัง แล้วไปรับแกมาจากไหน รับมาได้ยังไง แล้วรู้แล้วใช่ไหม ว่ายายแกเป็นผี ถึงตอนนั้น ผมก็งงมากเลยครับ ก็เลยถามออกไป ว่าผีอะไร ยายแกเป็นผียังไง แล้วพี่กับป้าเจออะไรมา ถึงคิดว่ายายเป็นผีแบบนั้น และสิ่งที่เกิดขึ้นครับ มันคืออะไรทราบไหมครับ ยังไม่ทันที่พี่เขาจะตอบ มันก็ได้เกิดเรื่องที่ว่า เมื่อผมหันหน้ามาอีกทีกำลังจะหันไปมองหน้ายาย ผมก็พบว่า ในขณะที่กำลังคุยโทรศัพท์ ยายคนนั้นก็ลุกขึ้นมาจากเบาะ ขยับตัวเข้ามาหาผม แล้วก็เอาหูมาแนบกับโทรศัพท์ที่ผมคุยอยู่ จนผมงอกๆของแกมาชนเข้ากับหูของผม และเมื่อผมตกใจ พอหันหน้าไปเท่านั้นแหละครับ ยายแกก็พูดขึ้นมาว่า เอ็งรู้แล้วเหรอ เอ็งรู้แล้วใช่ไหม ว่ายายเป็นผี เมื่อได้ยินแบบนั้น ผมสะดุ้งเฮือกเลยครับ รู้สึกตกใจอย่างบอกไม่ถูก ไม่รู้อะไรพูดเล่นพูดจริง แต่ในขณะนั้น ขณะที่ผมกำลังตกใจ ยายแกก็พูดขึ้นมาว่า งั้นเดี๋ยวให้จอดหน้าวัด เดี๋ยวจะลงตรงหน้าวัดนี่แหละ วัดตรงไหนก็ได้ เดี๋ยวยายโบกรถไปต่อเอง ตอนนั้นในขณะที่ช็อกมาก แล้วก็เป็นจังหวะพอดีที่ว่า ทางข้างหน้าตรงนั้น ในระยะทางไม่ถึง1 กิโล ก็มีวัดตั้งอยู่พอดี ซึ่งถึงแม้จะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ผมก็จอด และเมื่อจอดเท่านั้นแหละครับ ผมก็เห็นว่ายายเอื้อมมือ ไปหยิบของที่อยู่ในแคปด้านหลัง แล้วยายก็เปิดประตูลงไป และคุณผู้ฟังครับ หลังจากที่ยายเปิดประตูลงไป สิ่งที่ได้ยินในตอนนั้น ก็คือยายได้บอกว่า ยายขอบใจมาก ที่ให้ยายติดรถมาด้วยตั้งนาน และผมไม่อยากเชื่อเลยครับ ว่าผมจะเห็นว่า หลังจากที่ยายหันหลังเดินลงไป ยายก็หายไปต่อหน้าต่อตา ผมช็อกแบบสุดๆเลยครับ มือไม้สั่นไปหมด จนกัดฟันขับรถออกมาได้อีกไม่นาน เมื่อไปเจอปั๊ม ผมก็ขับเข้าไปจอดในจุดที่ไฟสว่าง แล้วก็โทรไปหาญาติ โทรไปขอโทษเขา บอกว่าเชื่อแล้ว ผมได้เจอแล้วจริงๆ และหลังจากนั้น พี่ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อคืนนั้น ในขณะที่กำลังปูที่นอน หาที่หาทางให้ยายนอน ก็ปรากฏว่า อยู่ๆ ยายแก่ก็ลุกขึ้นมารำ แลบลิ้นยาวลงมาถึงปลายคาง ก่อนจะบอกว่าเกรงใจ เลยจะรำให้เจ้าที่ดู ขออนุญาตอยู่บ้านหลังนี้ แล้วหลอดไฟที่ศาลพระภูมิก็ติดเอง หลอดไฟที่อยู่บนหิ้งตายายก็ติดเอง หมาหอนกันเกลียวกราว เป็ดไก่วิ่งชนเล้ากันหมด พวกเขาก็เลยหนีออกมา จนหลังจากวันนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นครับ จนกระทั่งถึงวันที่ลอตเตอรี่ออก ก็ปรากฏว่า ลอตเตอรี่คู่ที่ยายซื้อ แล้วก็ให้ผมจ่ายตังค์แกได้ขยำทิ้งเอาไว้ในรถ แล้วก็ปรากฏว่า ลอตเตอรี่คู่นั้น ถูกรางวัลเลขท้าย3ตัว ทำให้ผมได้เงินมาประมาณ 8,000 บาท และเรื่องทั้งหมดนั้น ก็เป็นเรื่องที่ผมไม่คาดคิด ว่าจะได้เจอแบบนั้นจริงๆ ซึ่งผมก็คิดว่ายายไม่น่าจะใช่ผีที่เลวร้าย แต่ยายน่าจะหาทางกลับบ้าน ก็เลยมาโบกรถของผม แล้วจิตของผมก็มาเจอกับยายเข้าพอดี ก็เลยติดรถของผมไป แต่ในท้ายที่สุด ผมก็ยังคิดว่า น่าจะมีคนเจอแบบผมอีก เพราะตอนที่ยายลงไป ก็ยังไปไม่ถึงจุดหมาย แล้วยายก็ได้บอกว่า เดี๋ยวจะโบกรถคันอื่นไปต่อ